มาบ้านโฟโต้เหมือนเดิมครับวันนี้สวัสดีโฟโต้
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อกำลังกินกุ้งครับ
ไหน โอ้โหไหนไหนดูดิ
นี่ อันนี้ตัวใหญ่ครับ
อ่ะกุ้งกินกุ้งกับอะไรอ่ะ
กินกุ้งกับน้ำจิ้มรสเด็ด
เดี๋ยว อันนั้นปูใช่ไหมเนี่ย
ครับ อันนี้คือปูม้าเขียวครับ
เขาเรียกอะไรนะปูม้าเขียว
ครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ
โอ้โหชอบอะไรชอบกุ้งหรือปู
ชอบกุ้งครับ
ชอบกุ้งมากกว่า
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
โอ้โห วันนี้นะครับวันนี้น้องโฟโต้จัดเต็มครับมีน้ำจิ้มแล้วก็
มีหอย
มีอันนี้หอยอะไรอ่ะ
หอยขวาน หอยหวานครับนี่คือหอยหวาน
หอยหวานแล้วก็โหดูนะครับว่า ปูตัวเบ้อเร่อครับ มีป
หอยหวาน
ูแล้วก็ มีน้ำจิ้มนะครับน่ากินมากมีหอยหวาน
นี่อันนี้ก็หอยเชลล์นะครับ
ไหนไหน
นี่หอยเชลล์
ไหนขอดูสิ
ไม่ หอยแมงภู่
อันนี้หอยอะไร
แมลงภู่
หอยแมลงภู่ครับ
หอยแมลงภู่ด้วยตัวใหญ่เลยนะเนี่ย อันนี้ข้าวเย็นหรือเปล่าหรือว่ากินเล่น
ข้าวเย็นนะ
ข้าวเย็นนะโอ้โหสุดยอดครับ ใครอยากกินกุ้งกินปูต้องนี้อันนี้ย่างเองเนาะ
ครับ แต่อันนี้ต้มครับ
ย่างเองนะครับ อันนี้ต้มใช่ไหมอันนี้ต้ม
ต้มนึ่ง
สุดยอดครับโอเควันนี้แค่นี้เนาะ
ครับ